สวัสดี เราชื่อมด ชื่อจริงชื่อทัศพลกาลเกต เรียนอยู่ที่ราชมงคลธัญบุรี ตอนนี้เรียนอยู่บ้าน มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ไปดูกัน ไม่ว่าจะเป็นเดิน เดินตรงเนี้ย เดินอยู่ในบ้านนั่นแหละ
Baby, even if it's small and
เล่นคอมพิวเตอร์
tiny, don't you cry, baby,
ท่องเว็บ มีอีกอย่าง นึง
even if it's small shit,
เต้น โคตรจ้าบเลย
because I love
ดมคีย์บอร์ด
chips and fries.
จ้องตู้เย็น
They all
สนุก
taste so good.
แต่สิ่งที่เราชอบทำจริงๆอ่ะ มีอย่างเดียวแหละ คือนอน
Two.
ไม่หลับ